สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ดิฉันกลับมาแล้วนะคะกับ Coss Moss ค่ะกับเกม Tomb Raider นะคะ ก็คือเล่นต่อจากเมื่อกี้นั่นแหละแต่ดิฉันตัดจบเฉยๆเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปนะคะ ไปกันเริ่มต่อ ไปไปไป ไปช่วยแซม อ๋อนี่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  เอ้ย ไป อีฮิเมโกะเดี๋ยวมึงเจอกูจ้ะ ไป โอ้ย ว่าแต่ว่าดิฉันอัดหรือยังเดียวแป๊บนึง กูอัดหรือยังเอาอัดแล้ว โอเค ไป อย่าหวังเลย เอาแล้วนะ
O great queen,
โอ้ราชินี
through the trials I have brought you the vessel. Pour forth and return to this mortal coil.
นั่นน่ะเหรอฮิเมโกะ
Pour forth and be reborn. Pour forth and awaken.
ไป แซม โอ้ย
Oh God, I have to get to her.
โอ้ God แซม
Protect her! Protect the ritual!
อีพวกนี้มาจากไหน
Here now, your vessel!
Just keep her back! Keep her back! Queen rises! Protect her! Protect the ritual! For Sun Queen!
เอ้ย ว้าย โอ้ เออกูตายอีกแล้ว
Just keep her
อ้าว นี่ทำไมมันแรงจังอะ ฮิเมโกะ โอ้ ว้าย
Need ammo! I'm in position! Firing! Where is she? Keep your eyes open! You're gonna die! I'm coming for you!
เอ้ย กูสู้มาตั้งนาน ไม่ใช่อะไรนะคะตายบ่อย
Protect the ritual! For Sun Queen! Carry your
อีแซมมึงรอกูก่อนใจเย็นๆ
Stop them! Ritual is almost complete! God damn it! Get her back!
You won't stop me, you bastard! Get the hell out of my way!
โอ้นี่ แม่งเอ้ย ป่านนี้แซมโดนสลับ ตีนะ ป่านนี้แซมโดนสลับร่างแล้วมั้ง เฮ้ยแน่ เฮ้ย มึงนี่บ้ากันเนาะ
No, Matthias!
ไป
Don't hurt her!
เฮ้ย ไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจ้า มึงอยากจะเดินอีก โอ้โห ว่าแล้ว วอนมึงเอาจริงดิ อ้า อ๋อ ตีแน่ สารแหน่ เฮ้ย โอ๊ยสารแหน่นะแต่พวกมึงอ่ะ ตีแน่ โอ้ โอ้โห เฮ้ยจะ สวย ตีแน่ ไม่ได้ไปตายเหรอ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ทำลูกน้องตัวเองทำไมนะเฮ้ยทำเร็ว นี่แน่ ตายยากตายเย็นนะจ๊ะมึงอ่ะ อีซอมบี้ โอ้ โอ้โห ไม่ยอมหรอก ตีแน่ เฮ้ยตีตายซะ ตายสักที ตายสักทีเถอะ ตี เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยวันนี้เราไม่พลาดมากนะคะ เฮ้ย หมดแล้วสินะ ดูซิศพมีอะไรบ้าง แค่นี้นะ พอแล้ว นี่แน่ ไม่ เฮ้ยหยุดนะ อย่าหวังไม่ นี่แน่ เฮ้ย อีดอกปืนคู่ อีดอกปืนคู่ ปืนคู่ในตำนาน มึงดูเถอะ อีฮิเมโกะ อีตัวต้นเรื่องมึงเดี๋ยวมึงเจอกูจ้ะ พอได้แล้ว เป็น ตีแน่ ตายซะอีผีบ้า เฮ้ย เฮ้ย ตายยัง แซม แซม
Sam. Oh, Sam. Thank God.
แซม
Lara. What's happening?
แซม ฉันอยู่นี่แล้ว
I'm here. You're safe now.
เธอปลอดภัยแล้ว
It's okay.
It's okay.
It's okay. You saved me.
เธอช่วยฉัน
I knew you would.
ฉันรู้ว่าเธอทำได้
I made you a promise.
ฉันสัญญาแล้วไง จะพาเธอกลับบ้าน โอ้ย เฮ้ย จบสักที เนี่ยมันเพิ่งมาใช้ปืนคู่เอาตอนสุดท้าย อ่ะ
There's Lara!
นั่นลอล่า
Sam!
แซมก็มาด้วย
She did it.
เธอทำได้ มึงมาใช้ปืนคู่อะไรสุดท้าย นี่ลืมไปเลยนะว่าแบบจุดเด่นของลาล่าครอฟอะคือปืนคู่
I think she's going to be okay.
ฉันคิดว่าเธอไม่เป็นอะไรแล้ว
What happened up there?
เกิดอะไรขึ้นที่นั่น
It's over.
มันจบแล้ว
We can go now.
เราไปกันได้แล้วตอนนี้
All right, let's get the hell out of here.
เอาล่ะ ไปจากนรกนี่กัน
I've been so blind, so naive. For years, I resented my father, doubted him like the rest. But he was right about so much. I just wish I could tell him that now. There are so many mysteries that I once dismissed as mere stories, but the line between our myths and truth is fragile and blurry. I need to find answers. I must understand.
แต่ฉันไม่ค่อยเข้าใจ The Soul ได้รับ achievement แล้ว South of Japan เกาหลีใต้
Nice cold mango
Alicia making me waffles.
เยี่ยมยอด
For her ballet class.
Need anything?
Anything ต้องการอะไรไหม
Don't rightly know what happened to you on that island. Judging from those wounds and that look in your eyes, I'm guessing I don't want to know. Anyway, we'll be home soon.
ได้เวลากลับบ้านแล้ว ในไม่ช้าจะถึงบ้านอะไรประมาณนี้แหละ
I'm not going home.
ฉันไม่มีบ้านให้กลับแล้ว อ๋อ ฉันจะไม่กลับบ้าน เย้ อ่ะ Survivor is born สุดยอด จบแล้ววิภาคนี้ก็สนุกอ่ะเนี่ย Hey, we hope you enjoy the playing Tomb Raider. We have to work out. โอ้โอเคอุ้ยแต่สนุกนะหมอสนุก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  โอเคคุณจบแล้วคือแบบ เอ้ยหมอประทับใจนะภาคเนี้ยไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่แต่ มันเหมือนแบบเป็นการย้อนรอยจุดเริ่มต้นของลาล่าครอฟมั้งถ้าหมอจำไม่ผิดเพราะว่า ในปัจจุบันอะลาล่าครอฟใช้ปืนคู่ใช่ไหมอันเนี้ยแต่คือแบบ มันเพิ่งมาใช้ตอนท้ายซึ่งก็ แอบเสียดายนิดนึงที่แบบมันน่าจะมาใช้ได้แบบช่วงกลางๆเกมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ในรวมทุกอย่างโอเคโอเค enjoy เฮ้ยในที่สุดก็จบกันสักที และเราก็ทำจบไปแล้วเกมหนึ่งซึ่ง ภูมิใจกับตัวเองมาก โอเคคุณยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ และต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยเด้อสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะคุณบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ